ครับผม สวัสดีครับผม เกษตรวิถีชาวบ้าน ก็เจอกันเดียวครับผม เรามาดูการเติมปุ๋ยครับผมเนาะ แล้วก็เติมอ้อย เติมปุ๋ยและอ้อยครับผม อ้อยขอนแก่น 3 ครับผมนี่ การเติมอ้อยครับผม เติมอ้อย พนักงานบ้านดงธาตุตัวนี้เนาะ ประสบชัยมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ ประสบชัย คู่จับ เออ ต้องเอาเครื่องมัด ต้องเอาที่มัดออกครับผม ถ้าไม่งั้นมันจะดึงยาก ต้องเอาออก อ้อยตอคืออ้อยตุลาเนี่ย อ้อยตอบ่
อ้อยตอ
อ้อยตอบ่ครับเนี่ย โอ้ แสดงว่าอ้อยตอเนาะ มันสั้นปานนี้เนาะ
สั้น เฮ็ดมันตั้งๆ อย่างขนาด ใช่ใช่
เจ้าอยู่คุ้มทางไหน
คุ้มทางไหน แต่แอะ คุ้มทางออก
โอ้ ถ้าคุ้มทางออกกันแต่แอวนักมวยพุ่นน่ะ แม่น อันขายเนื้อหมูน่ะ โอ้ เนื้องัวบ่ฮะ
ขายเนื้องัว
ครับผม หน้าบ้านแมวนั่นบ่ฮะ แม่น ทางพุ่นบ่
แม่น หลังบ้าน ตามหน้าบ้านหมอแมวพุ่นล่ะ
อ๋อ โอ้ ไอ้นบนี่เสื้อบ่นุ่งเลยวะ บ่ฮู้จักไข่บ่นี่เนาะ
บ่
โอ้ ถ้ารุ่นนี้ไข่อยู่เนาะ รุ่นนี้เนาะ เปอร์เซ็นต์การเกิดนี่สิได้ 80-90% อยู่ ซุมทางหน้าบ่ปานใดวะ การเกิด แต่ว่ามันเกิดสินี่เนาะ ตามันน้อยเนาะ อ้อยตุลา สารปรับสภาพดินตราจรวดคู่ แม่นปุ๋ยเคมีคืออันกึ่งบ่เนี่ย ครับผมเนี่ย กึ่งบ่ ชีวภาพกับเคมีบ่
แม่น
คือเป็นสารปรับสภาพดิน
ชีวภาพกับเคมี
มื้อหนึ่งปลูกได้จักไร่ครับเนี่ย ธรรมดา
ธรรมดาอ้อยมันเสมอ ยาวๆ ดีๆ ก็ได้ไร่ 7-8 ไร่
โอ้ คันอ้อยยาวๆ มันบ่
แม่น
อ้อยยาวๆ ก็สิประมาณ 7-8 ไร่ อ้อยสั้นส่ำนี้ได้หลายปานใดครับเนี่ย
มันก็ 4-5 ไร่ทั้งหมดนี่
ตามสภาพติ
ตามสภาพ
ดีเนาะ บ่งอปานใดเนาะ คันปล่อยไปโดนมันสิงอปลายนี่
มันอ้อยสั้นมันเลยมาเติมดูมันเลย
ครับ เสียเวลาอันบ่
เวลา นี่ดอกมันเข้านี่ ดอกสั้นๆ เข้านี่
ตกลงใต้
แล้วมันสิข้างอยู่ของ
บ่ ไปขวดลงทางใต้
ดึงอันนี้ออกนำเลยเถอะ โค้งนำมันนี่เลย โค้งนำใบแล้วมันบ่ดึงกินพร้อม มันยันบ่เข้า โค้งนำใบนี่ สนามสิ
ซุมนี้ร่องเดียวแม่นบ่ครับนี่ อันนี้ร่องเดียวแม่นร่องคู่แม่นบ่
คู่ ลงคู่
ลงคู่ แต่ว่าเป็นอันซุมเป็นร่อง อันร่องเดียวแม่นบ่ มัน
ร่องเดียวลงคู่
อันนี้ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งใหญ่เลย แม่นลูกกลิ้งน้อยบ่ฮะ
รุ่นใหม่
อันนี้รุ่นใหม่บ่เลย
ลูกกลิ้งน้อย
บ่
ลูกกลิ้งเดียวแต่ลูกกลิ้งน้อย
โอ้
เดี๋ยวจะลงคู่
บ่ได้ปล่อยสายยางลงต่ำตัวนี้เนาะ
ปล่อยปุ๋ยลงเลย
ปล่อยลงเลยแม่นบ่ครับเนี่ย ครับผม เติมอ้อยเสร็จแล้วก็จะบรรจุอ้อยเสร็จแล้วก็จะไปปลูกที่เดิมครับผมเนาะ เรื่องปลูกแบบนี้มันเป็นในรูปแบบของร่องเดี่ยวครับ มันไม่เหมือนร่องคู่ ถ้าร่องคู่มันจะออกเป็นคู่ครับผม การดูแลรักษามันจะยาก ไม่เหมือนร่องเดี่ยว ร่องเดี่ยวนี่จะเป็นในรูปแบบของการดูแลรักษานี่มันจะง่าย การกำจัดวัชพืชครับผม การขึ้นแล้วมา การเจริญเติบโต การกำจัดวัชพืช และการใส่ปุ๋ยนี่มันจะดูแลรักษาในรูปแบบของ มันจะง่ายสำหรับอ้อยที่จะเจริญเติบโตขึ้นมา อ้อยก็จะ เขาเรียกว่าหน่อมันจะใหญ่ ต้นกล้ามันจะใหญ่ หน่อมันจะใหญ่ขึ้นมาครับผม ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาเรียกว่าเกษตรกรส่วนมากเขาจะใช้ในรูปแบบของร่องเดี่ยว แต่เป็นการปลูกแบบคู่ คู่ในรูปแบบนี้คือคู่ของอ้อยครับผมเนาะ ท่อนพันธุ์อ้อยที่ลงคู่ที่มีเปอร์เซ็นต์การเกิด 100% ประมาณนี้ สลับกันประมาณนี้ ส่วนมากถ้า 1 ไร่ต่อการเจริญเติบโตก็ประมาณ ถ้าอ้อยตุลา ถ้าอ้อยในรูปแบบของตอแรกหรือว่าตอสอง ตอแรกก็ประมาณสัก 80-90% ได้ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ต่อถ้าในรูปแบบของอ้อย อ้อยตอที่ 2 ครับผมเนาะ อ้อยตอที่ 2 ตอที่ 3 4 5 ก็ประมาณที่ว่าการเจริญเติบโตแล้ว ไม่ค่อยมีที่คนเขาจะเอาในรูปแบบของตอ 4 ตอ 5 ประมาณสักอ้อยตอที่ 2 นี่เขาใช้ในรูปแบบของท่อนพันธุ์ครับผมเนาะ ใช้ในรูปแบบของท่อนพันธุ์ที่มาปลูกครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเกิดการเจริญเติบโต ตอที่ 2 นี่ก็ประมาณสัก 70 80 90% นี่แหละครับผมเนาะ เว้นแต่ว่าในรูปแบบของการที่คนตัดเขาจะมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในรูปแบบของการตาครับผม ตา นี่คือตา ถ้าเอาตาออกมาเขาเรียกว่าเอากาบออก ถ้าตาเขาเรียกว่ามีดเนาะ มีด ถ้ามีดไปโดนตามันหัวออก มันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าการเจริญเติบโต การออกรากและก็รูปแบบของหน่อมันก็จะหมดไปครับผมเนาะ ส่วนมาก ถ้าเป็นอ้อยตอ 2 นี้เขาเรียกว่ามันขึ้นโคนแล้ว แต่รูปแบบของไอ้ที่มันเป็นลำต้นครับผม ต้นนี่ต้นมันจะแก่ ต้นมันจะแก่ครับผม ต้นมันจะแก่ มันจะไม่ค่อยเกิดเจริญเติบโตขึ้นมา การเจริญเติบโตก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันไม่สวยงาม มันไม่เต็มที่ มันไม่ได้ 100% มันขึ้นมาได้ เขาเรียกว่ามันขึ้นมา แต่ว่ารูปการเจริญเติบโตของมัน การที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าต้นที่เป็นพันธุ์ที่ดี เป็นพันธุ์ที่ดี เป็นต้นที่แข็งแรง ต้านทานโรค แล้วก็รูปแบบของการเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนั้นมันน้อยครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วท่อนพันธุ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่าการที่เอาในรูปแบบของอ้อยตุลามาก็สำคัญมากครับผมเนาะ ถ้านี่อ้อยตอมันไม่ดีเท่าไหร่ครับผมเนาะ นี่ถ้าเราดูง่ายๆครับผมเนาะ ถ้าอ้อยตอดูง่ายๆตรงนี้ที่ต้นโคนมัน โคนมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นกาบ เป็นกาบที่เขาเรียกว่าเปลือกมันกาบมันจะติดอยู่ นี่คือการเจริญเติบโตของมันน้อยมากเลยครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วการที่เจริญเติบโตแล้วก็รูปแบบของการที่จะเกิดขึ้นมา นั้นก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ก็ดูแลรักษาโอ้ยากมากที่เจริญเติบการที่จะกว่าจะได้การตัดของเกษตรกรครับผมเนาะ ถ้าในรูปแบบของการปลูกแล้วไปดูการตลาด ในรูปของการตลาด ถ้าการตลาดอยู่ตันละไม่ถึง 2,000 ถึง 2,000 ตันละไม่ถึง 2,000 ขึ้นไปนี่ การจะไม่ได้เลยครับผม ไม่ได้ เกษตรกรนี่เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เลย แต่ว่ารูปของคนที่อยู่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่มีอุปกรณ์ แล้วก็รูปแบบของแรงงานอยู่ประจำใช้ในรูปแบบของพื้นฐาน แล้วก็มีพื้นฐานมาแล้วมันก็ได้ครับ แต่ว่ารูปแบบของที่รัฐบาลมาช่วยเหลือเยียวยาในรูปของ CCS ค่า CCS นั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากในรูปแบบของผู้ประกอบการรายกลางๆจะได้ แล้วก็รูปแบบของนายทุนที่เขาเรียกว่าเป็นนายหน้า เป็นโควต้า คนที่ลงโควต้าเท่านั้นที่จะได้ แต่ว่ารูปของผู้ประกอบการเป็นชาวไร่ เขาเรียกว่าชาวไร่ 5 ไร่ 10 ไร่ 20 ไร่นี่ถ้าไม่ลงโควต้านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะได้ แต่ส่วนมากก็ให้เยียวยามาในรูปของไร่ละ 1,000 2,000 ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ส่วนมากประมาณนี้ การที่เราจะเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการเจริญเติบโตของภาคการเกษตรครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของนี่คือว่าอ้อยที่มีศักยภาพไม่ดีเท่าไหร่ครับผมเนาะ ในรูปของการตลาด แต่รูปของการปลูกของ เกษตรกร และก็การที่มันล้นตลาดลงไปเยอะแยะมากมายนั้น ในรูปของโรงงานอุตสาหกรรม เขาเรียกว่ากลางๆ โรงงานในรูปของโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ผลิต พ่อค้าคนกลางก็เป็นตัวแปรแปรหนึ่งที่อาจจะขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่รองรับซัพพอร์ตในรูปแบบของราคาครับผมเนาะ ถ้าราคาไม่ดี ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าต้อง 5,000 บาทขึ้นไปครับผมเนาะ 5,000 บาทนี่ถ้าเกษตรกรไร่เฉลี่ยแล้วก็ตกไร่ละเยอะพอสมควรครับผมเนาะ การดูแลรักษากว่าจะได้ก็ประมาณไร่ละ 5-6 พันครับผมเนาะ นี่ก็ 5-6 พันประมาณนี้ครับผมเนาะ ดูแลรักษาก็ 5-6 พันนี่แหละครับผมเนาะ แต่ถ้าเกษตรกรที่ดูแลรักษาดีๆ จริงๆ จังๆ ก็ประมาณ 7-8 พันครับผม 7-8 พันนี่คือตอแรกเลยครับผมเนาะ ถ้าตอแรก 7-8 พันแล้วก็หักค่าอะไรออกมาในรูปแบบของที่จะดูแลรักษาตอที่สองก็ไม่เป็น เขาเรียกว่ามันก็ดูแลเพิ่มขึ้นไป ลงทุนขึ้นไปอีก เขาเรียกว่าปีต่อปี งวดต่องวดประมาณนี้ ดังนั้นแล้วในรูปของเกษตรกรที่จะมามีการเจริญเติบโตขึ้นมา ก็ยากมาก ยากพอสมควรครับผมเนาะ เกษตรกรก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่เลี้ยงด้วยลำแข้งตัวเอง กว่าจะได้ก็นานพอสมควร การทิ้งรกรากไปในรูปแบบของเขตอุตสาหกรรม ค่าแรงงานก็เยอะแยะมากมาย การค้าแรงงานอยู่ที่ชนบทครับผม ได้เท่าไหร่ครับผม วันหนึ่งวันเนี่ย รายวันได้เท่าไหร่ ฮะ ได้เท่าไหร่ มื้อหนึ่ง ได้รายวันบ่ เพิ่นจ้างรายวันบ่
จ้างรายวัน
จ้างรายวัน วันเท่าไหร่ครับเนี่ย
เนี่ย เราก็ให้ 600
โอ้ ได้ไว้รายวันละ 600 บ่ คนละ 600 บ่ คือรวมหมด
คนละ 600 ละ
คนละ 600 เอาเพิ่นสิได้หยังล่ะ โอ้ ครับผม เอา ครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้คือรูปแบบของค่าแรงงาน แรงงาน แรงงาน ในรูปแบบของการแรงงานธรรมดาก็ 400 ครับ เป็น 400 ถ้ารายวันธรรมดา 400 นี่คือรายวัน 400 ธรรมดา 400 แต่รูปแบบของ 600 ก็โอเคครับ เหมือนกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่เขาเรียกว่าเฟสแรก 600 600 โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมเนาะ เกษตรกรก็ต้องราคา 5,000 ขึ้นไปครับผมเนาะ ราคา 5,000 ขึ้นไปครับผม คลิปนี้เกษตรวิถีชาวบ้านก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ